ชบาแก้ว U17 คัดเอเชียรอบ 2 ร่วมสายเกาหลีใต้ อิหร่าน อินเดีย วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ที่ประเทศมาเลเซีย สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC จัดพิธีจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ก่อนหน้านี้มีการแข่งขันรอบแรกไปแล้วเข้าไปสู่รอบ 2 มีทั้งหมด 8 ทีมได้แก่ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ไทย บังคลาเทศ เวียดนาม อิหร่าน ฟิลิปปินส์ และอินเดีย ผลการจับฉลากกลุ่ม A ได้แก่เกาหลีใต้ ไทย อิหร่าน อินเดีย กลุ่ม B ได้แก่ออสเตรเลีย บังคลาเทศ เวียดนาม และฟิลิปปินส์ การแข่งขันจะพบกันหมดในกลุ่มระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 โดยแชมป์และรองแชมป์กลุ่มจะเข้าไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซีย มีทีมวางอยู่แล้ว 4 ทีมคืออินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ และจีน ซึ่งจะมีการแข่งขันในเดือนเมษายน 2567